จากการเฝ้าระวังสถานการณ์โรคไข้หูดับในประเทศไทย ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม ถึง สิบแปด พฤษภาคม หกสิบสี่ มีรายงานพบผู้ป่วย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คนเสียชีวิต สิบเอ็ด คนวันนี้ สามสิบ พฤษภาคม หกสิบสี่ การพยากรณ์โรคและภัยสุขภาพในสัปดาห์นี้ กรมควบคุมโรคคาดว่ามีโอกาสจะพบผู้ป่วยโรคไข้หูดับเพิ่มขึ้น เนื่องจากปัจจัยแวดล้อมและวัฒนธรรมการรับประทานอาหาร โดยเฉพาะในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จึงขอเตือนให้ประชาชนระมัดระวังการป่วยด้วยโรคไข้หูดับโดยจังหวัดที่มีอัตราป่วยสูงสุด ห้า อันดับแรก คือลำปาง พะเยา อุตรดิตถ์ นครราชสีมา และสุโขทัย จากการเฝ้าระวังสถานการณ์โรคไข้หูดับในประเทศไทย ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม ถึง สิบแปด พฤษภาคม หกสิบสี่ มีรายงานพบผู้ป่วย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คนเสียชีวิต สิบเอ็ด คนวันนี้ สามสิบ พฤษภาคม หกสิบสี่ การพยากรณ์โรคและภัยสุขภาพในสัปดาห์นี้ กรมควบคุมโรคคาดว่ามีโอกาสจะพบผู้ป่วยโรคไข้หูดับเพิ่มขึ้น เนื่องจากปัจจัยแวดล้อมและวัฒนธรรมการรับประทานอาหาร โดยเฉพาะในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จึงขอเตือนให้ประชาชนระมัดระวังการป่วยด้วยโรคไข้หูดับโดยจังหวัดที่มีอัตราป่วยสูงสุด ห้า อันดับแรก คือลำปาง พะเยา อุตรดิตถ์ นครราชสีมา และสุโขทัย กลุ่มเสี่ยงที่เมื่อได้รับเชื้อแล้ว จะมีอาการรุนแรงได้แก่ ผู้ป่วยโรคพิษสุราเรื้อรัง ผู้ที่มีโรคประจำตัวเช่นเบาหวานไตมะเร็ง หัวใจผู้ที่เคยตัดม้ามออกเป็นต้น เนื่องจากร่างกายมีภูมิต้านทานโรคต่ำ จึงขอแนะนำให้รับประทานหมูที่ปรุงสุกเท่านั้น และเลือกซื้อเนื้อหมูที่ไม่มีกลิ่นคาว หรือสีคล้ำล้างมือด้วยน้ำสบู่ทุกครั้ง หลังสัมผัส หากรับประทานอาหารปิ้งย่างขอให้ทำให้สุกก่อนเสมอ และแยกอุปกรณ์ที่ใช้หยิบเนื้อหมูสุกและดิบ สำหรับผู้ที่สัมผัสกับหมู โดยเฉพาะผู้เลี้ยงหมู ผู้ที่ทำงานในโรงฆ่าสัตว์ ผู้ที่ชำแหละเนื้อหมูสัตวบาลสัตวแพทย์ ควรสวมใส่เสื้อและกางเกงที่ปกปิดมิดชิดใส่รองเท้าและถุงมือทุกครั้ง เมื่อเข้าไปทำงานในคอกสุกรหลีกเลี่ยงการจับซากสุกรที่ตายด้วยมือเปล่าล้างมือหลังสัมผัสกับหมูทุกครั้ง หากมีบาดแผลต้องปิดแผลให้มิดชิด และผู้จำหน่ายควรจำหน่ายเนื้อหมูที่มาจากโรงฆ่าสัตว์ที่ได้มาตรฐานทำความสะอาดแผงด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อทุกวัน หลังเลิกขายและเก็บเนื้อหมูที่จะขายในอุณหภูมิที่ต่ำกว่า สิบ องศาเซลเซียส ทั้งนี้หลังสัมผัสหมูที่ป่วย หรือรับประทานอาหารที่ปรุงมาจากเนื้อหมูไม่สุกแล้ว มีไข้สูงปวดศีรษะรุนแรงเวียนศีรษะจนทรงตัวไม่ได้อาเจียนคอแข็งหูหนวกท้องเสียปวดเมื่อยกล้ามเนื้อให้รีบไปพบแพทย์ทันที และแจ้งประวัติการรับประทานหมูดิบให้แพทย์ทราบเพื่อรับการวินิจฉัยที่ถูกต้องและรวดเร็ว ซึ่งจะช่วยลดอัตราการหูหนวกและการเสียชีวิตได้